สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hello Denmark นะคะ รายการที่นำเสนอชีวิต Lifestyle วัฒนธรรมของที่เดนมาร์กค่ะ ชินนี่พิมรพัฒน์ค่ะ
กิมวิโรจน์ครับ
ค่ะ วันนี้กิมคะเราอยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
อ่าที่นี่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับเอ่อรูปปั้นนางเงือกน้อยนะครับที่คนไทยเราค่อนข้างรู้จักกันดีอ่าด้านหลังเนี่ยถ้ามองไปจะเห็นเป็นรูปปั้นที่ชื่อว่า
อืม
Gefion นะครับซึ่งประวัติแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเล่าว่าเป็นเอ่อเทพีเอ่อหรือเอ่อนางเทวดาของของทางโซนเนี่ยฮะที่ที่เอ่อเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ของหญิงสาวหรือว่าความ เอ่อเอ่ออุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์แล้วก็ประวัติที่เขาเล่ากันมานะฮะเขาเล่ากันว่าประเทศเดนมาร์กเนี่ยคือมีอาณาเขตเทียบเท่ากับเอ่อบริเวณที่ตัวเอ่อกระทิงที่ที่ถ้ามองไปจะเห็นนะฮะสามารถวิ่งออกไปเอ่อได้ประมาณนั้นนะคือคือตัวกระทิงเนี่ยเหมือนกับเป็นลูกเอ่อของของเทพสักองค์หนึ่งนะฮะก็
อืม อ่า ของ ของเทพี อ่า
แล้วก็ก็เหมือนกับว่าตัวกระทิงพอวิ่งออกไปแล้วเนี่ยพอถึงจุดไหนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาณาเขตของเดนมาร์กนั่นเอง
เหมือนเป็นเป็นสัญลักษณ์ของเทพี ผู้ให้กำเนิดเดนมาร์ก land เดนมาร์กรักของผู้หญิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้จริงๆแล้วอะเราจะพูดถึง Danish Women
อ๋อ
หรือผู้หญิงเดนมาร์กค่ะ หรือผู้หญิงที่อยู่ที่เดนมาร์กนั่นเอง
ครับ
เราเราเรามีคนมาร่วมแจมกับเรานะคะ
เกสฮะ
ค่ะ ชื่อฝนค่ะกิตนาค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกประเด็นวันนี้เราจะพูดถึงประเด็นของ Danish Women หรือผู้หญิงเดนมาร์กนั่นเอง
ค่ะ
เออทำไมเราต้องพูดถึงผู้หญิงเดนมาร์กล่ะ จริงๆแล้วจะบอกว่าเขาสำรวจทั่วโลกอะแล้วปรากฏว่าผู้หญิงที่มีความสุขเขา rank เขาจัดอันดับผู้หญิงที่มีความสุขในโลกใบนี้
อืม
แล้วปรากฏว่าผู้หญิงเดนมาร์กเป็นผู้หญิงที่ the most
มีความสุขที่สุดในโลก
the happiness woman in the world
อ๋อ เขามีจำแนกจำแนกเพศด้วย
ทำไมถึง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นว่าผู้หญิงเดนมาร์กมีความสุขที่สุดในโลก
อืม
อะไรอย่างนั้น จริงๆแล้วคำว่าผู้หญิงเดนมาร์กต้องขอจำกัดความว่าทั้งผู้หญิงที่เป็นคน Danish และผู้หญิงที่อยู่ในเดนมาร์กที่ไม่ใช่
ที่ในเดนมาร์ก
Danish นึกออกปะอย่างเราเรา
อ๋อสองคนนี้ด้วย
อ่า
อ๋อ
ใช่ซึ่ง
อืม
อ่ะทำไมฝนทำไมหรือว่ากิมด้วยก็ช่วยกันอธิบายว่าทำไมผู้หญิงเดนมาร์กมันถึงมีความสุขมากขนาดนั้นอะ
อ่าถ้าอย่างเราก็คือเรื่อง เอ่อรู้สึกว่าเวลาทำงงทำงานทำงานบ้านหรือเวลาทำ cooking อะไรอย่างเงี้ยจะมีความที่เขาผู้ชายก็จะมีความแบบว่าช่วย <laughs> ช่วยในการทำเท่าเทียมกันเลยแบบ
อ่า
cleaning เราสมมติเรา cook แล้วเขาก็จะ clean หรือว่าเขา cook เรา
ใช่
clean สละอะไรเงี้ยแบ่ง
อันนั้น
อืม
แบ่งกันแบบเท่าเทียมอะไร
คืองานบ้าน
เอองานบ้าน
อ่ะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันจะมันมันมันไม่ใช่แค่งานบ้านในบ้านแล้วมันยังรวมถึง
อืม
การทำงานด้วยไหม?
งาน งานบ้านที่สำหรับลูก เพราะบางคนมีลูกไงเพราะฉะนั้นลูกก็
เออ
อ๋อโอเค
ต้องแชร์กันเลี้ยงนึกออกปะ
อา
เออเห็นผู้ชายกระเตงลูกกันเป็นเรื่องธรรม่ดา
มัน ใช ใช่ซึ่งมันมันคือเรื่องของการการแชร์
Responsibility
responsibility หรือการแชร์ความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบนะ
ค่ะ
ในฐานะสามีภรรยาสามีฐานะแฟนที่อยู่ที่บ้านด้วยกันอะไรแบบนั้นนั่นคือนั่นคือความเอ่อความ
อืม อืม
เท่าเทียม
ความร่วมกันแชร์กันในบ้านความ
อา
นั่นแหละถูกต้องความเท่าเทียมกัน
เท่าเทียม
ในบ้านแล้วใช่ปะคือสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้หญิงที่นี่มันมีความสุขก็คือมันได้รับ equality หรือความเท่าเทียมกัน
ค่ะ อืม
มันตั้งแต่ในระดับบ้านที่พูดมา
เหมือนลิงก์เหมือนลิงก์กับเรื่อง อี พี ก่อนก่อนหน้านี้ที่เราพูดว่าเอ่อ weekend ที่เขาได้อะไรนะ maternal leave เท่า กันใช่
Maternity Leave
ใช่
ไหมคะนี่
อืม
อันนั้น
ก็คือพ่อแม่ก็ช่วยต้องช่วยกันเลี้ยงเหมือนกัน
ใช่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยพูดมาแล้วว่าผู้หญิงที่เนี่ยเวลามีลูกแล้วเนี่ยสามารถลาคลอดได้ถึงหนึ่งปีโดยที่ยังมีเงินเดือนและและตำแหน่งงานยังคงอยู่ไม่ได้
อืม อืม
อืม
หายไปนึกออกปะและหลังจากนั้นน่ะลูกมันก็ยังเด็กใช่เนาะก็มีพ่อมารับไม้ต่อได้อีกครึ่งปีแบบเนี้ยซึ่งตรงนี้แหละทำให้ผู้หญิงที่เนี่ยเมื่อต้องเป็นคุณแม่แล้วเนี่ยก็ยังสามารถ
ใช่ ค่ะ
enjoy มีความสุขกับการนั้นเป็นคุณแม่และเป็นบุคลากรที่ทำงานได้เหมือนเดิมนึกออกปะไม่ใช่เป็นแม่แล้วเป็นแม่เลยก็ไม่ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้อะไร
อืม ค่ะ
อืม
แบบนั้นอ่ะคือนั่นคือความเอ่อเท่าเทียมกันในระดับบ้านและในการทำงานรวมทั้งที่ทำงานก็มีการ respect กันอย่างคือดูด้วยความสามารถอ่ะไม่ได้ดูเรื่องที่เพศเท่าไหร่ใช่ไหมเราไม่ค่อยรู้สึกว่าการที่เราเป็นผู้หญิง
อืม ขนาดนายกนี่ก็เป็นนายกผู้หญิงเนาะ
นายกหญิง
นายกปัจจุบันก็เป็นผู้
ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
หญิงใช่ เราไม่รู้สึกว่าเอ่อเราถูกกีดกันเนื่องจากเพศของเราในที่ทำงานถ้าเรามีความสามารถเราก็ได้ reward ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ได้ไงนึกออกปะ
อืม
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 คือความเท่าเทียมกันมันมันอยู่ในทุกระดับของ
อืม
ของของผู้หญิงเลยไม่ว่าจะอยู่ในเลเวลไหน
คือศักดิ์สิทธิ์และ เอ่อ ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มันคือเท่าเทียมกัน
ศักดิ์ศรี
ไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชายใช่ไหมครับ
ใช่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 คือฝนน่ะพูดดีมากคือเราไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้เกี่ยวกับนายกผู้หญิง
อืม
อืม
ที่นี่
อืม
อืม
การที่การที่มีนายกผู้หญิงคนนี้มันไม่ได้หมายความว่ามันจะลิงก์ถึง equality อะไรบางประเทศที่ไม่ได้ equality ทางเพศก็มีนายกผู้หญิงเช่นกันแต่กำลังจะบอกว่านายกผู้หญิงคนนี้เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งนั้นน่ะจริงๆแล้วนี่คือคนที่สองคนแรกนั่นคือ
ค่ะ
สี่ห้า ปีที่แล้วก็มีคนแรกไป
อืม
ค่ะ
แล้วผู้หญิงที่เป็นนายกที่เนี่ยไม่เคยโดน shaming
อืม
ที่เกี่ยวกับเพศเลย
อืม
เราอาจจะนึกไม่ออกกรุณาย้อนกลับไปดูนายกยิ่งลักษณ์ค่ะ โดนอะไรไปบ้างกับการที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำแล้วโดน
อืม
sexually abuse ทั้ง verbal abuse คำพูดต่างๆ
อืมอืมอืม อืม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 
ไม่ต้อง repeat ว่าพูดว่าอะไรทุกคนก็รู้ นายกที่นี่ต่อให้ทำพลาดอะไร จะไม่โดนเล่นกับเพศ
ประเด็น อ๋อ
แต่จะโดนกับอาพลาดเรื่องอะไรก็ว่าไปเพราะอะไรก็ว่าไป
อืม อืม
แต่จะไม่เข้าใจปะจะไม่โดน shame จากความที่เป็นผู้หญิงแล้วเอาความเพศมาย่ำยี
ไม่ได้พูดถึงเรื่องเออ อืม
ต่อไปอ่ะ อันนั้นคือไม่เกิดขึ้นแน่ๆในที่เดนมาร์ก
อืม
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 อันนั้นอ่ะก็คือเป็นการเมื่อกี้พูดถึง equality แล้ว มันคือการ respect ในความเป็นเพศต่างๆด้วย ที่ไม่เอาเพศเหล่านั้นน่ะ
อืม
มาเป็นประเด็น
มา มาเป็นประเด็น
อืม
ล้อหรือมาเป็นประเด็น downgrade หรือลดคุณค่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรของเขา
อืม
นั่นคือระระดับของการ
ค่ะ
respect ซึ่งซึ่งกันระหว่างผู้หญิงและคนอื่นๆด้วยอะไรแบบนั้น
อืม อืม
อืมกรณีที่ว่า
อ่า
เอ่อ ผู้หญิงและผู้ชาย เอ่อ ของที่นี่เนี่ย เอ่อ นอกจาก เอ่อ การแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันแล้วเนี่ย ยังมีประเด็นอื่นเพิ่มเติมอีกไหมครับ ที่รู้สึกว่า เอ่อ เอ๊ะ เวลาผู้หญิงไทยมาอยู่ที่นี่เออ
การเป็นผู้หญิงที่นี่มันมีความสุขยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอีกอย่างหนึ่ง
มีความสุขยังไง?
คือ
ที่ที่เราชอบ <laughs> ก็คือว่าเขาไม่ทักกันด้วยว่าอุ๊ยอ้วนนะหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยอ้วน
ใช่
Body shaming ไม่มี
ขึ้นปะหรือว่าแบบ
ใช่ body shaming ไม่ม
ตูดใหี ญ่ก้นใหญ่เอ่อแขนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเออทุกคนก็คือจะเป็นยังไงก็เป็นไปอะไรอย่างเงี้ยจะแต่ง
ไม่มี
อืม
ตัวยังไงก็เป็น
อันนี้สองอย่างคือนิยามความงามกับ body shaming
อืม อืม อืม
อืม
คือนิยามความงามที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่แบบเดียวอ่ะไม่ใช่อ้ำพัชราภา
อืม อืมทุกคนมีหลากหลายความสวยมีหลากหลาย
นึกออกปะ นิยามความงามของบ้านเราคืออ้ำพัชราภายิ่งใกล้อ้ำพัชราภาเท่าไหร่ความสวยยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนึกออกปะแต่ที่เนี้ย
อืม
plus size ก็สวยในแบบเขาผอมกล่องแกงก็สวยในแบบเขา
อืม อืม
รูปร่างอะไรก็สวยได้นึกออกปะ
เออซึ่งบางทีบ้านเราก็อาจจะทักกันแบบเล่นๆแหละแบบคนสนิทอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่แบบบางคนมันก็อาจจะ
เออ
sensitive เรื่องนี้ว่าแบบไม่มั่นใจขึ้นมาได้
จริงๆเราไม่ควรจะทักมันควรจะเลิกไปแล้วจริง่ใช่
ใช
<chuckles>
แล้วแล้วการทักแบบเนี้ยจะไม่ค่อยทักกับผู้ชายที่บ้านเราจะทักแก่ผู้หญิง
อืม
อืม ผู้ ผู้ชายเป็นคนทักใช่ไหมครับ?
<chuckles>
ผู้ชายและผู้หญิงเป็นคนทักผู้หญิงด้วยกันและกัน
ผู้ผู้หญิงด้วยอ๋อ โอเคๆๆ อ
อ่า
คือผู้หญิงในบ้านฉันบอกแล้วว่านิยามความงามของผู้หญิงไทยคืออ้ำพัชราภาถ้าไม่เท่า
า
figure เท่านั้นน่ะจะโดนติไปเรื่อยๆขาวไปดำขาวไปไม่ค่อยมีดำไปนะคล้ำไปนะอะไรแบบเนี้ย
อืม ดำไป เตี้ยจังอะไรประมาณนี้
อะไรอย่างนั้น
อ้วนจังอา
อ้วนนิดนึงอะไรที่นี่ไม่มีก็คือถ้าเขาอ้วนก็คือเขาอ้วน
อา
แล้วแต่เขาสวยเงี้ยอเดลสวยไหมล่ะ
อืม
อืม
อะไรแบบนี้อเดลไม่ใช่คนเดนมาร์กเนาะแต่ก็
ไม่ไม่ใช่
<chuckles>
แต่ก็เอาให้ดูอะไรแบบนี้คือแล้วก็การที่จะมา
เออ ค่ะ
shame กันทางด้าน body เนี่ยไม่มีเลยผู้หญิงที่เนี่ยนะมันไปไกลมากกว่านั้นอีกมันสักเลยนะ
ไม่ค่อยมี
คือที่บ้านเราอ่ะ ผู้ชายสักเนี่ยก็ดูแย่นิดนึงในสายตาคนทั่วไปนึกออกปะเหมือนแบบ
อืมทีนี้ทีนี้สักเป็นเรื่องปกติเนาะ
ที่นี่คือผู้ชายผู้หญิงสักว่าเรื่องผู้หญิงบางคนโอ้โหสักแขนทั้งแขนก็มีก็แล้วก็คือสักนะแต่จะไม่โดนโดน
อืม อืม อืม
shame หรือโดนคุณลดคุณค่าตัวเองจากการสักเหล่านั้นว่ามันคือ body ของ
อ่า อ่า อืม
อืม
ฉัน
อืม
ฉันจะทำอะไรกับมันก็ได้
อืม
นอกเหนือจากนั้นยัง ยังพูด
เออ
พูดเรื่อง เอ่อ เอ่อ ของผู้หญิงเดนมาร์กที่ปกติเวลา เวลาออกไปออกกำลังกายเวลาแบบแต่งตัวแบบอาจจะไม่
อืม
ไปฟิตไปจิมใช่ไหมคะ
ฟิตนิดหนึ่งอะไร ก็ไม่มีใครแบบมองในลักษณะที่แบบ
บาง บางคนนะ คือแบบก็ทวมๆนึกออกปะแล้วก็ใส่เอวลอยแล้วก็โชว์
อา อาๆ ๆ
ก็ได้นะ
อืมอืมอืมแบบหรือบิกินนงบิกินี่เขาก็เป็นเรื่องปกติเออ
อ่ะหรือจะ ก็ได้นะ คือ ที่ ที่ไทย
ไม่ต้องมาเขินมา
เวลาที่เราจะไปทะเล เราจะต้องแบบฉันจะต้อง
ยังใส่ครบเลยใช่ไหม?
และถ้าฉันจะใส่บิกินี่ ฉันต้อง
ฉันต้องไปลีนมาสุดฤทธิ์
พิจารณาว่าฉันต้องลีนมาสุดฤทธิ์นึกออกปะแต่ที่นี่คือฉัน
เออ
ยังไงก็ได้
อยู่สภาพยังไงฉันก็
กล้ามท้องต้องมาถึงจะโพสต์รูปได้อะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่คือจะร่างยังไงก็มีบิกินี่ก็ใส่เลยนึกออกปะหรือเวลาที่เขาที่นี่เขาชอบขี่จักรยาน
อา ๆ
ใช่ไหมแล้วเวลาเขาขี่จักรยานหน้าร้อนนะเขาจะใส่สั้นกางเกงสั้นก็มีกระโปรงสั้นก็มีแล้วขี่ไปตามสี่แยกก็เห็นกางเกงในอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนึกออกปะก็คือคือร่างกายของเขาก็คือเขาก็
อืม
อืม
respect กันตรงนั้นไปอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ยังพอมองเห็นเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ อ่านอกจากเวลาแบบ
อือหือ
เอ่อ ผู้หญิงสักเงี้ย มองเป็นปกติแล้วยังมีแบบผู้หญิงสูบบุหรี่
อืม
ก็ถือว่าเป็นปกติของเขาใช่
สูบบุหรี่ก็ปกติดื่มเหล้าก็ปกติ แล้วก็ <laughs> อันนี้ อันนี้คือไปฟังมาจากเพื่อน เพื่อนคนยุโรปเขาไป เขาไปแลกเปลี่ยนที่เกาหลีเกาหลีเกาหลีใต้นะโซ
อา อา โอเค ๆ
แล้วเขาก็ถามนี่เธอไปเธอเห็นความแตกต่างระหว่างผู้หญิงยุโรปกับผู้หญิงที่เกาหลีไหมซึ่งจริงๆแล้วผู้หญิงเกาหลีก็ค่อนข้างที่จะ
ชัดเจน
modern ระดับหนึ่งแล้วเนาะ
อืมอืม
แต่เขาบอกว่าเขาเห็นชัดเลยอย่างระดับแรกเช่น ในผับในคลับไนท์คลับหรือดิสโกเทคที่ที่เกาหลีใต้เขาบอกว่า ผู้หญิงจะไม่ค่อยไป เพราะว่าอะไรเพราะเวลาที่ผู้หญิงเข้าไปในผับมันเหมือนแบบ
อืม
เข้าไปหาเหยื่ออะไรแบบนี้อะไรอย่างนั้นน่ะนึกออกปะ
เป็นดูไม่ดี อ่า อ่า อ่าอ่านึกออก
อืม
แต่ทีเนี้ยผู้หญิงการเข้าผับก็คือเข้าไป enjoy
อ่าอ่า
อืม
หรือเข้าไปหาเหยื่อก็ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้ผิดไง ก็ที่เหล่านั้นก็เป็นที่ที่หากินกันอยู่แล้วก็กินกันสิคะมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนึกออกปะถ้าจะทำ
เออเออ เออ เข้าใจเพราะว่าฝนก็เป็นเหมือนกันสมมติว่าฝนอยู่ไทยแล้วแบบบอกว่าเอ้ยคืนนี้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนก็จะแบบ
เออ อ่ะ
จะมอง
ว่า เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงก็จะ
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นเนาะ
เออแต่ถ้าอยู่นี่ก็ไปก็เราไป enjoy กับเพื่อนเราไปเออเพื่อนเราไปเราก็เลยไปอะไรเงี้ย
ใช่ คือถ้าผู้ชายคือถ้ามนุษย์สามารถ enjoy ในผับบาร์ได้อะแล้วก็ผู้หญิงก็สามารถ enjoy ได้เช่นกันที่ทำให้ผู้หญิงเดนมาร์กมีความสุขก็คือความที่เขาเป็น independent หรือเขามีอิสระ
มาก
ใช่อะเขาเขาเกิดมาเนี่ย เขาเกิดมาด้วยความที่เขาไม่ได้ถูกกรอบว่าเขาทำอะไรไม่ได้ นึกออกปะ
อืม
ผู้หญิงไทยเกิดมาพร้อมกับคำพูดว่าเราทำอะไรได้หรืออะไรทำอะไรไม่ได้ มาตั้งแต่เกิด มันเป็นการเกาะกรอบความคิดเรากรอบความคิดสร้างสรรค์เราให้มันจบแค่นั้นอะแต่ผู้หญิง
เช่นอะไรคะที่บอกว่าเราทำไม่ได้
การแต่งตัวบ้าง อย่างเช่นมีไหม?
การแต่งตัว การทำผม การทำตัวที่เขาพูดว่าแรดๆต่างๆ
อืม
คือเอา
อืม
ถ้าเอาถ้าเอานิยามความแรดนะคะ ผู้หญิงเดนมาร์กทุกคนน่ะแรดหมด ถ้าเอานิยามความแรดของไทยนะ
จริง จริงพอเรามาอยู่เนี่ยเรารู้สึกแบบ
ผู้หญิง
soft มาก
ถ้าเอานิยามความแรดของประเทศไทยอ่ะ ผู้หญิงเดนมาร์กก็จะแรดทุกคนนะคะ อย่างเงี้ยคือ คือคำอะไรแบบเนี้ยที่กรอบเราไม่ให้ทำในสิ่งต่างๆ เพราะเรากลัวว่าเราแรด เรากลัวเราเป็นผู้หญิงไม่ดี เรากลัวเราเป็นไม่เป็นไม่เป็นผู้หญิงกีรติอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม
การการที่จะมีแฟนเด็กกว่าอย่างเงี้ย ที่เมืองไทย
ผิดเหรอ?
เดี๋ยวนี้ที่เมืองไทยค่อนข้างจะดีขึ้นแล้ว
อา
อืมอืมอืม
แต่ที่เนี้ยมันเป็นปกติมาตั้งนานแล้ว
เพราะเขาไม่ได้นับเรื่องอายุด้วยเนาะก็เลยมันก็เลยเท่ากันเท่าเท่ากัน
no ถ้ายัง สามารถที่จะ
ถ้ายังสวยใช่ไหมครับ?
ถ้าสามารถที่จะ หากินได้อยู่ก็กินไป เท่านั้นเอง
อันนี้เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น เอ่อ Emancipation หรือว่า เอ่อ เอ่อ การมีอิสระเสรีทาง ทางความคิด ทางเพศของของผู้หญิงของที่นี่นะครับ
ทุกอย่างของผู้หญิงที่นี่ มันมีความมันมีความอิสระต่างๆมากมายอ่ะอาชีพเช่น
อืม
นักบอล
โอ้ นักบอลที่นี่
อย่าลืมนะว่าเอ่ออะไรนะทีมฟุตบอลหญิงที่นี่อันดับต้นๆของโลก เป็นแชมป์บอลโลก
อืม
อื
ด้วยนะผู้หญิงที่เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ม อืม
ประเทศไทยจะแล้วขอนิดนึงผู้หญิงที่เป็นนักบอลที่เนี่ย มีทั้งผู้หญิงที่เป็น แอล จี บี ที และผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ
อืม
อืม
เรื่องออกปะที่เล่นบอลเสร็จแล้วก็มีสามีอะ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็แต่งเดรสอย่างเงี้ยสวยงาม
อืม
อืม
คือเพราะว่าผู้หญิงเขาไม่ถูกจำกัดว่าการเล่นฟุตบอลมันเป็นอาชีพผู้ชายไง ตั้งแต่เขาเด็กแล้วอะ
อืม
เขาก็เลยรู้สึกว่าเออฉันอยากเล่นฟุตบอลแล้วฉันก็เล่นฟุตบอล จบ
แล้วถ้ามอง มองตามหนังสือพิมพ์ ตามข่าวหน้าข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ย เอ่อ ข่าวพวกฟุตบอลผู้หญิง อะไรพวกเนี้ย ก็นำเสนอเหมือนกับปกติทั่วไปเลยเหมือนนักบอลผู้ชายอะไรพวกนั้นเลย
ก็ก็เป็นเหมือนฟุตบอลเหมือนฟุตบอลที่คนเล่นเป็นผู้หญิง
ใช่ไหมครับอืม
ไม่มีข่าว gossip ดารานะ ว่า
อืม
ดาราผู้หญิงคนนั้น
อืม
ไปได้กับคนนั้นไม่ไม่
อืม เออเขาไม่มาเสียเวลาเรื่อง gossip
จริง ๆ อาจจะมีนิดหนึ่ง แต่ว่าไม่มีใครมาเสียเวลากับเรื่องนี้มาก
ไม่มีใครเสียเวลากับเรื่องเหล่านี้แล้วผู้หญิงที่นี่นะสามารถ
เออ
แต่เออแต่ที่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาก็ไม่
ทำอะไร
gossip กันจริงๆนะแบบ
ไม่
อืม
เออ
แล้วผู้หญิงที่นี่ทำ
แล้วถ้าใคร gossip จะจะดูไม่ดีด้วยว่า
ดูไม่ดี
ใช่ๆ
ว่าว่า you อ่ะ
ๆ
ใช่คือเสือกเรื่องของเขา
ไปตัดสินเขาเออไปจัดได้ไงอะไรเงี้ย
คือ ผู้หญิงที่นี่นะสามารถทำอย่างนี้ได้สามารถแต่งงานหนึ่งรอบมีลูกแล้วหย่ากับผู้ชายแล้วไปหามีสามีคนที่สองมีลูกได้อีกรอบแล้วหย่าแล้วไม่มีสามีคนที่สามมีลูก ได้อ่ะ
โอเค
แล้วเป็นเรื่องปกติก็คือผู้หญิงก็คือคนคนหนึ่งซึ่งรักชอบแล้วก็เลิกได้เหมือนปกติ ลูกก็ไม่รู้สึกว่าแม่เป็นอะไรที่มีสามีหลายคนคือไม่มีอ่ะเรื่องเหล่านี้ไม่มีการตีตาบาปกับผู้หญิงที่เดนมาร์กเลย นั่นแหละคือความ independent อย่างที่บอก
อืม
อ่ะพูดถึงมีสามีแล้วใช่ปะแล้วก็เลยจะขอ
ย้อนไปอีก
กลับไปเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ ผู้หญิงที่เนี่ยถ้าจะรักชอบผู้หญิงที่นี่จะเดทผู้หญิงที่นี่ยังไงอะอะเราไม่เคยเดทผู้หญิงที่นี่
โอ้โฮ <laughs> อันนี้ก็ตอบลำบากนะ <laughs>
อ้าวงั้นอันนี้ก็ต้องถามเออต้องถามผู้ชายใช่ไหมที่เดทผู้หญิงที่นี่หรือเปล่าหรือว่า
ในเอาเอางี้ในสายตาผู้ชายมองผู้หญิงเดนมาร์กว่ายังไง เอาใส่เอาความคิดตัวเองนั่นแหละ
ถ้า ถ้าความคิดของผมเองนะครับคือคือผู้หญิงเดนมาร์กค่อนข้างมีอิสระสูง
อือฮึ
ใช่ไหม คือเหมือนเขา
อืม
เขามีมองโลกในลักษณะเดียวกับที่ผู้ชายมอง ก็เหมือนกับว่า
อืม
เอ่อ ความเท่าเทียมเนี่ยมันค่อนข้างใกล้เคียง หรืออาจจะเท่ากันเลย
อ่า
แล้วทำให้เราเหมือนกับว่าเวลาต้องการจะพูดคุยอะไรเรื่องเนี้ย เราสามารถเปิดอกด้วยกัน
อืม
มากกว่า แทนที่จะต้องเหมือนกับว่ามี มีกรอบมา มาบังว่า เฮ้ย เรื่องนี้ไม่สามารถพูดกับเขาได้ เรื่องนี้ไม่สามารถพูดกับเขาได้ ใช่ไหม แล้ว แล้วเรื่องอื่น ๆ ที่เวลา เวลา เอ่อ สมมุติว่าเราคุยกับผู้หญิงที่เดนมาร์ก หรือผู้หญิงเดนมาร์กเอง คือมัน มันค่อนข้างจะเน้นประเด็นที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ประเด็น ประเด็นที่เราต้องการจะคุยจริง ๆ อะ คือมันไม่มี ไม่มีกรอบศีลธรรม หรือว่าไม่มีอะไรที่ ที่มาเป็นตัว distract
ไม่ประดิษฐ์
ไม่ เออ ไม่ประดิษฐ์ประดอยอะไรพวกนั้นเนาะ
<laughs> ไม่ประดิษฐ์ ไม่สนิมสร้อย
ตรงๆเนาะ คืออะไรตรงประเด็นนะพูดตรงประเด็น
เออไม่ เออ ตรงประเด็นก็พูด
อาตรง
เนาะ
พูดไปเลยตรงประเด็นไม่มีการประดิษฐ์สนิม
อาตรงก็เขาก็จะมีความตรง
ถ้าต้องการจะ
สร้อย
จะ จะแชร์หารค่าอาหารเงี้ย ก็พูดเลย เพราะว่า เอ่อเดือนนั้นอาจจะ
อืม
เอ่อ เงินไม่พอหรือตรงเนี้ย เออ ก็สามารถทำ พูดได้ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ไม่ได้นะ ต้องเป็นหน้าที่ผู้ชายเท่านั้นนะที่จะต้อง
เออเรื่องเรื่องเรื่องการเดทเนี่ยเวลาที่ไปเดทกับผู้หญิงที่เดนมาร์กหรือ
treat ผู้หญิงเงี้ยอา
อืม
ผู้หญิงที่อยู่ที่เดนมาร์กเนี่ย
อืมอืม
บางครั้งเนี่ยขอให้เขาแชร์ค่าอาหารเนี่ยเขาก็ทำนะโดยที่เขา
บางทีเขาพูดเองด้วยซ้ำด้วย
อืมอืมอืมใช่ใช่นี่ฝนก็ไปฟัง
จะบางทีเขาพูดเองด้วย
YouTube มาเหมือนกันว่าแบบเออผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ต้องการให้จ่ายให้นะอะไรเงี้ยเพราะแบบเขาก็กำลัง
จ่ายให้ก็ดี แต่ไม่จ่ายให้ก็ไม่เป็นไร
จ่ายเออจ่ายให้ก็ดีแต่ก็คือจ่ายให้ก็คือแสดงความ gentleman แต่แบบบางทีบางคนก็ไม่ได้ชอบให้จ่ายให้เพราะว่าแบบเออฉันก็ดูดูอยู่อย่าเพิ่งมาแบบรับผิดชอบอะไร
อ่า
อืมๆฉันก็หาเงินเองได้เนาะอะไรประมาณนี้
ฉันอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณ
แล้วก็เรื่องเปิดประตูเรื่องถือของให้
อา
คือไม่จำเป็นต้องโชว์แมนก็ได้ เพราะผู้หญิงที่นี่คือ
ก็เปิดเองได้ มือก็มีเท้าก็มี
การการ
ใช่ไหม
การที่เปิดประตูให้
เปิดให้ก็ดี
ก็ด
เออเปิดให้ก็ดี
ี
แต่ว่าแต่การจะทำอย่างนั้นนะผู้หญิงที่นี่เขาจะรู้สึกว่าเหมือนฉันอ่อนแอ
อื
อื
ม เหมือนมองผู้หญิงนะ
เหมือนฉัน เออเหมือนฉันเปิดประตูเองไม่ได้เหมือนฉันยกของเองไม่ได้แต่ถ้าจะทำก็ทำไปเถอะ
อืม
อา
คุณผู้ชายแต่แต่ดูผู้หญิงคนนั้นหน่อยหนึ่งว่าเขาจะรู้สึกงั้นหรือเปล่าแต่
บางครั้งเนี่ยอาจจะแบบถึง ถึงขั้นว่าตอนที่ท้อง เงี้ย เวลา เวลาเรา เราขึ้นอยู่บนรถบัสหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน บางทีเราต้องการจะลุกให้ผู้หญิงนั่ง ผู้หญิงท้องนั่ง ปรากฏเขาบอกว่า
อ่า
"ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ๆๆ
อืมอืม
เขาเขายัง
จะลงเอ่อป้ายหน้าแล้ว" อะไรเงี้ยก็
ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราก็แบบ เอ๊ะ มันก็แปลก ๆ นะ เพราะบางทีผมก็ เอ๊ะ จริง ๆ เราก็จะ มันปกติหรือเปล่าที่เราต้อง
อืมอืมอืม
เขาไม่อยากให้รู้สึกว่าเขาเป็นคนอ่อนแอ
ลุกให้เขานั่งเงี้ย อา
เออเขาไม่อยากให้ให้ให้จัดที่พิเศษให้เขาเพราะเขาเป็นคนอ่อนแอ
อืม
อืม
เหมือนกับการที่เรามีเราไม่มีนะเลยประเทศบางประเทศมีรถบัสสำหรับผู้หญิง
อ่
เหมือนที่อินเดีย
นึกออกปะ
า
อะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าผู้หญิงมันอ่อนแอไงมันเสี่ยงต่ออันตรายก็เลยให้ไปอยู่ในนั้นร้ายแรงสุดก็คือเอามาปิดหน้าปิดตาเลยเพราะรูปลักษณ์ผู้หญิงมันดูอันตรายอะไรแบบนี้เหมือนที่ทำ
อือฮึ อื ม
ในบางวัฒนธรรมคือคือนั้นคือด้านสุดที่ตรงข้ามกับความเป็นผู้หญิงที่เดนมาร์กเลย
อา
คือเป็นแบบผู้หญิง futuristic ไปเลยที่เนี่ย
อืมอืม
อะไรแบบนั้น
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะเดทกับผู้หญิงเดนมาร์กหรือผู้หญิงยุโรปโดยทั่วไปนั่นแหละจะต้องเออเข้าใจการเคารพสิทธิหรือ respect ในเรื่องของเพศให้ดีๆแล้วกันนะ
อืม
อืม
ถ้าเป็นผู้ชายหัวโบราณขุนช้างขุนแผนเนี่ยนะคะ
<chuckles>
ก็ไม่ต้องมาเดทผู้หญิงเดนมาร์กนะคะ
เออ
ก็กินนมไทยเดนมาร์กอยู่บ้านไปละค่ะนะ
<chuckles> โอ้บางครั้ง
ค่ะ
บางครั้งอาจจะมี มีกรณีที่ผู้หญิงอาจจะเริ่มก่อนด้วยซ้ำ มาจีบเราก่อน เงี้ย ก็มีนะ
ผู้ผู้หญิงที่นี่สามารถจีบ
อืมอืมอืม
เออ
ผู้ชายก่อนได้เป็นเรื่อง
ใช่ใช่ ผู้หญิงที่
ใช่ไหม?
ปกติ
นี่เออเหมือนต้องเหมือนต้องจีบก่อนด้วยนะ
และและ และในหลายๆเคสที่เป็นแฟนกันฉันฉันพูดเลยว่าผู้หญิงเป็นคนไปจีบนะคะ
จริง
เออขอ
คือผู้ชายก็จะแบบ
มาขอเบอร์ เงี้ย
ผู้ชายก็จะแบบเออ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยว
อาจจะ
รอ
เทป
ตกใจเงี้ย
ดูท่าทีแต่เราอะต้องเป็นคน
เดี๋ยวเทปผู้
อืม
<laughs> approach
ชายจะพูดเรื่องนี้มากขึ้นนิดนึงอ่าโอเคค่ะ
อ๋อ โอเค
เจอกันอีพี
ฝากกดไลค์ฝากติดตามรายการ
หน้า
Hello Denmark กับเพจของเรา Project Return ได้นะคะแล้วก็ติดตามรายการเราได้ทุกๆวันเสาร์นะคะวันนี้ก็สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ